เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PuniPui นะครับ <laughs> วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกม วันนี้ผมตั้งใจจะมาสารภาพบาปครับ แล้วก็มาแถลงการรอบที่สองนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับที่คลิปล่าสุดเป็นคลิป เอเปก นะครับ เมื่อหนึ่งเดือนกว่าๆที่แล้ว ผมได้ทำคลิปออกไปนะครับ เพื่อที่จะแถลงการว่าผมกำลังจะทำการย้ายบ้านใหม่ ฉะนั้นแล้วช่วงนั้นก็เลยเป็นช่วงที่ผมไม่ได้อัพคลิปนะครับ แล้วก็ได้บอกเอาไว้ว่าจะพยายามกลับมาอัพให้เร็วที่สุด ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ สิ่งที่จะมาสารภาพก็คือ ผมลืมไปครับว่าผมทำ YouTube อยู่ช่วงหนึ่งเนาะ คือ ลืมในที่นี้คือไม่ได้ตั้งใจจะลืมนะครับ แต่ว่าคือมันมันยังนึกถึงอยู่ว่ามี YouTube ที่เราต้องไปทำอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเลยหนึ่งเลยคือช่วงนี้เนี่ยเอาจริงผมบอกตรงๆเลยว่าตอนนี้ผมศึกษาอยู่ในระดับมัธยมปลายนะครับ ซึ่งปีหน้าเนี่ยก็จะขึ้นมหาลัยละ ฉะนั้นแล้วปีนี้ผมต้องทำให้ดีที่สุดครับ เพื่อที่จะเข้ามหาลัยที่ผมอยากจะเรียนได้ แล้ว ผมตั้งใจจะยื่นในรอบของ portfolio นะครับ เนาะ ซึ่งในรอบนี้มันจะต้องมีผลงานเข้าไปยื่นนะครับ ในเรื่องของกงของเกรดเนี่ยผมไม่กลัวอยู่แล้ว เพราะว่าผมผ่านอยู่ ก็เก่งอยู่นิดนึง <laughs> มีอวยก่อนด้วยนะ คืออ่ะ คือ คือก็ก็ใช้ได้อยู่ก็ถือว่ามันผ่านอยู่แล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยมันไม่มี portfolio เนื่องจากว่าผมไม่สามารถไปเก็บพวกใบ cert อะไรจากที่ไหนได้เลย งานแข่งแต่ละงานเนี่ย คือมันโดนยุติหมดเลยครับคุณผู้ชม ผมก็เลยแบบว่าช่วงเวลาเนี้ย ห้าถึงหก เดือนที่เหลือของผมเนี่ย ผมจำเป็นที่จะต้อง ทำพอร์ตขึ้นมาเองครับ พวกทำผลงานขึ้นมาแล้วก็เอาไปยื่นเองครับ เพราะว่า อย่างที่บอกคืองานแข่งมันไม่เหลือให้ผมแล้ว เอาจริงก็ลงสมัครไปหลายงานนะครับ แต่ว่ามันปิดตัวลงแบบ เยอะมากครับ แล้วส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่ได้อยู่กรุงเทพนะครับ งานบางงานมันอยู่ที่กรุงเทพ ซึ่งผมไม่สามารถบินไปกรุงเทพเพื่อที่จะนี้ได้ เป็นมีโควิดอีกเงี้ย ก็แบบต้องกักตรงกักตัวอีกนะครับ ฉะนั้นแล้ว ก็ทำได้ทางเดียวคือต้องเก็บสะสมแบบทำผลงานของตัวเอง แล้วทีนี้หลายคนถามว่าทำไมพี่ไม่แบบว่ายื่นรอบสองรอบสามสอบเข้าอะไรอย่างนี้ คือมันก็ได้ครับ แต่ว่าผมว่าถ้าผมสามารถจบได้เร็วตอนนี้นะครับ เวลามันจะมีช่วงเวลาที่เหลือ หลังจากนั้นอีกครับ คือช่วงที่แบบเขาสอบเข้ารอบสองรอบสามรอบสี่อะไรอย่างนี้กันนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมจะสามารถกลับมาทำ YouTube ได้อีกครั้ง คือเอาง่ายๆคือกลับมาหาคุณผู้ชมได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ ฉะนั้นแล้วที่ผมตั้งใจจะมาบอกวันนี้คือ ผมก็ยังคงยืนยันคำเดิมครับว่าช่องนี้ยังไม่หายไปไหนครับ ยังอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้คือ อาจจะแทบไม่ได้อัพคลิปเลย หรืออาจจะเป็นแค่เดือนละ สองสาม ครั้งแค่นั้นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเวลาจริงๆครับ ตรงนี้ต้องให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจด้วยนะครับ แต่สัญญาครับว่าถ้ากลับมาแล้ว ผมติดมหาลัยเมื่อไหร่ ผมจะกลับมาพร้อมกับ ความยิ่งใหญ่นะครับ จะกลับมาถล่ม YouTube เอาให้แบบว่า แบบ คิดนานเนาะ <laughs> นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าไว้เรามาเจอกันนะครับ คือเดี๋ยวคลิปต่อไปนี้ก็คาดว่าจะลงในอีกไม่ช้านี่แหละเนาะ เป็นคลิปเกมอะไรก็คุณผู้ชมรอดูได้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งเลิกติดตามนะครับ ขอให้ติดตามกันไว้ก่อน ส่วน อยากใครสำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ หรือว่าชีวิตประจำวันผมเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามได้ที่ IG ได้แล้วนะครับ ตอนนี้มี IG แล้วนะ กดใต้ลิงก์ description นะครับ แล้วไปดูเลยครับว่า IG อะไร อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ครับ มาชี้แจงเพียงเท่านี้ ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่คอยติดตามมา ไม่ว่าจะตั้งจากคลิปแรกคลิปไหนก็ตาม หรือว่าจากที่ผมโปรโมทไปผ่านทาง IG หลักอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ต่อจากนี้ไปก็ขอฝากตัวกับคุณผู้ชมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้ ขอตัวลาก่อนนะครับผม